สวัสดีค่ะ เจอกันที่ป่ามันเด้อค่ะ วันนี้สาวอยู่จะพามาดูมันแขกดำเด้อค่ะ ว่าเขาใช้อะไรลูกหัวมันคือดกดกพี่น้องจ้ะสิมาบอกเคล็ดลับเด้อค่ะ สิพามาเบิงว่าที่เพิ่นใช้ปุ๋ยหยังเนาะมันคือได้หัวดก มาเบิงกับสาวอยู่เด้อค่ะมื้อนี้อยู่ที่ป่ามันจ้ะ มันสำปะหลัง หัวดกดกค่ะมึง เป็นแขกดำเด้อค่ะ แขกดำค่ะเบิ่งหัวขาวขาวค่ะ หัวดกดก หัวเน่าเลยค่ะ นี่ค่ะแต่หัวใหญ่ๆเลย เป็นเงาเป็นเงาเลยเด้อค่ะนี่ อยากฮู้บ่ว่าเพิ่นใช้อิหยังถึงหัวดกค่ะแล้วก็ใหญ่นำค่ะ เราอยู่พามาเบิ่งเด้อค่ะมื้อนี้อยู่ที่ป่ามันสำปะหลังเพิ่นกู้มันเด้อค่ะนี่ค่ะ ให้เบิ่งค่ะ ให้เบิ่งเงาอืมเบิ่งเงามันเด้อค่ะนี่ เป็นเงาเงาเลยเด้อค่ะงาม เดี๋ยวสาวอยู่สิบอกเคล็ดลับเด้อค่ะนี่ ลองใช้เบิ่งสาวอยู่ก็จะเอาไปใช้คือกันเด้อค่ะ เพราะว่าเห็นแล้วก็กระโพดค่ะ เม็ดใหญ่ดี นี่ก็เบิ่งว่าเป็นเงาเงาเลยค่ะ เบิ่งเออสะอ้อน สะอ้อนมันค่ะ หัวนี่สุดยอดเลยค่ะเดี๋ยวยางเบิ่งไปเรื่อยๆเด้อค่ะ ฟัน เต็มกองอยู่เด้อค่ะนี่ค่ะ กองหนึ่งกองหนึ่งกะเดี๋ยวให้เบิ่งมันฟันใส่แยงเนาะค่ะ วันนี้หนาวเด้อค่ะ ช่วงหนาวหนาวค่ะ ฝนสิตกค่ะ เมื่อคืนเปาะๆมานิดนึงค่ะ นี่ค่ะ หัวใหญ่หัวดกเด้อค่ะ เดี๋ยวจะบอกเคล็ดลับพี่น้องให้ไปใช้เบิ่งเด้อค่ะ สาวอยู่กับสีลองใช้คือกันค่ะ อยู่ติดป่ามันป่าอ้อยสาวอยู่เด้อค่ะ วันนี้มากู้มาเพิ่นมากู้มันนู่นน่ะ ฟันเต็มกองเต็มกองเลยแล้วค่ะ ได้ผลจริงๆเด้อสาวอยู่ใช้กับกระโพดก็ได้ผลคือกันเด้อค่ะ ฟักใหญ่ดีค่ะเบิ่งมันสำปะหลัง เต็มผ่าเต็มกล่องเลยค่ะพื้นหนึ่งค่ะนี่ค่ะ ไม่เน่าเลยนะคะ มันเจ้านี่ หัวดกใหญ่พร้อมค่ะ ขาวสะอาด บึงบึงบึงให้บึงของแท้นี่ เป็นเงาๆเลย บึง ดูบนหัวค่ะ ละอ่อนบ่ กองหนึ่งหลายเติบเพราะว่า ดก ค่ะ เบิ่งมาค่ะ สาวอยู่สิบอกเคล็ดลับเด้อค่ะให้พี่น้องไปลองใช้เบิ่งเด้อค่ะ ค่ะ เบิ่ง ใช้ผงดำเด้อค่ะซองสิบห้าบาทที่ใน ขายตามเน็ตเด้อค่ะนี่ค่ะ ผงดำซองละสิบห้าบาทเด้อค่ะมาใช้ลองสีดเบิ่งเด้อพี่น้องเอ้ย บอกเคล็ดลับพี่น้องไปแล้วค่ะ สาวอยู่กับสิลองใส่กับ ปลาอ้อยแล้วก็มันเจ้าของน้ำค่ะนี่ เจ้านี่ใช้ได้ผลจริงๆเด้อค่ะนี่ ผงดำซองสิบห้าบาท ลองไปใส่เบิ่งเด้อค่ะ เพราะว่า ใส่มาแล้วกับเม็ดกระโพดกับฟักใหญ่ได้เม็ดใหญ่ด้วยค่ะ แต่ว่าสายุบ่ทันได้ลองมันกับเขา ปีนี้แหละค่ะ เบิ่งค่ะนี่ มีแต่เป็นเงาๆเลย ให้เบิ่งเด้อค่ะ พี่น้องก็ลองไปใส่เบิ่งเด้อค่ะผงดำซองละสิบห้าบาทเด้อค่ะ ใช้กับอ้อยกับกระโพดกับข้าวได้ทุกอย่างเด้อค่ะ วันนี้บ่แล้วดอกมัน หัวดก แต่ละกองมึงค่ะ มันแปดเก้าเดือนก็กู้แล้วเด้อค่ะ ย่างเบิ่งมัน หัวมันทางนี้ดู ดกทางฝั่งนี้บ่ ลมหนาวแล้วค่ะวันนี้ ค่ะ ค่ะ หัวดกจริงๆค่ะนี่ พาเดินดูหัวมัน น้ำหนักดีด้วยค่ะนี่ดู ว่า เงานิดหน่อยยังดูว่ายังได้เด้อค่ะนี่ เราอยู่บ้านอาจจะมีแปลงอยู่นะค่ะ ค่ะ ฝากกดติดตามในเด้อค่ะ สาวอยู่ค่ะมื้อนี้อีสานโคราชหากินค่ะ มื้อนี้พาเลาะเบิ่งมัน สับปะหลังเด้อค่ะ หัวดก ใช้ผงดำค่ะซองละสิบห้าบาทเด้อค่ะนี่ เออ ค่ะ ค่ะของแท้ค่ะของแท้ ลองใช้กับตัวเองเด้อค่ะเคล็ดลับ เบิ่ง เห็นมันหัวดกเพิ่นใช้ก็อยากบอกพี่น้องเนาะค่ะ จะได้ เงินหลายๆเด้อค่ะ ตอนนี้มันก็ ลงเด้อค่ะวันนี้ มันลงช่วงนี้อ้อยมีราคา